อาจเปิดตัว Samsung Galaxy S23 ช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ 2023 ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 2 พร้อมเทคโนโลยีกล้อง ISOCELL เรียกได้ว่ามีข่าวลือเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของทาง Samsung อย่าง Samsung Galaxy S23 Series ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับวันเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้เผยออกมาแล้วครับ โดยแหล่งข่าวต่างประเทศได้อ้างว่าได้ข้อมูลมาจากวงในทาง Samsung เตรียมที่จะจัดงาน Galaxy Unpacked 2023 ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับสำหรับเปิดตัว Samsung Galaxy S23 Series สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของทาง Samsung นั่นเองครับ นอกจากนี้บางแหล่งข่าวยังระบุอีกว่าอาจจะเปิดตัวภายในงาน CES 2023 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 5 มกราคมมากกว่าครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันจากทาง Samsung นะครับ ซึ่งถ้าดูจากการเปิดตัวของ Samsung Galaxy S22 Series ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ที่ผ่านมา จึงเป็นไปได้ว่าในรุ่น Galaxy S23 Series จะเปิดตัวในช่วงเวลาใกล้เคียงกันครับสำหรับ Samsung Galaxy S23 Series เตรียมที่จะปรับโฉมดีไซน์ใหม่ เน้นความมินิมอล พร้อมพรีเมียมกว่าเดิม และอัปเกรดใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 โดยจะไม่มีโมเดลชิปเซ็ต Exynos รวมถึงเทคโนโลยีเซ็นเซอร์กล้องเวอร์ชันอัปเกรดใหม่ อย่าง ISOCELL อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ